การที่เราอาบน้ำแต่ไม่ได้ใส่ชุดขาวเป็นชุดธรรมดาจะผิดศีลหรือเปล่า ศีลมันไม่อยู่ชุดขาวหรอกค่ะศีลมันอยู่ที่กายกับวาจา ค่ะ ไม่เห็นมีศีลข้อไหนเลยบอกว่าต้องแต่งชุดขาวอ่ะเห็นไหมอย่างอาจารย์ตะวันก็แต่งสีต่างๆและมีศีลห้า ถ้าเราไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยกายด้วยวาจาคือศีลนี่เป็นอะไรอะคะควบคุมเฉพาะกายกับวาจานะใจคิดชั่วไม่ผิดศีลนะคิดชั่วแต่ไม่พูดชั่วไม่ทำชั่วโอ้ยโกรธไอ้คนนี้อยากด่ามันแต่ไม่ด่าไม่ผิดศีลข้อสี่หรอกนะ อยากฆ่าแต่ไม่ฆ่าไม่ผิดศีลข้อหนึ่งเพราะฉะนั้นศีลอยู่ที่พฤติกรรมทางกายวาจาที่ไม่ละเมิดเบียดเบียนสิทธิของคนอื่นเขาจะแต่งชุดไหนไม่สำคัญหรอกนะคะ ที่เรา ลอดราวตากผ้าแล้วจะผิดศีลหรือเปล่ามีไหมศีลข้อไหนลอดราวตากผ้าไม่ได้ไม่มีนะมีแต่ห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์นะห้ามประพฤติผิดในกามห้ามกินข้าวเย็นไม่มีห้ามลอดราวหรอกนะ อันนี้อย่าไปกังวลมากอย่าไปกังวลมากดูศีลห้าเขามีอะไรบ้างศีลแปดเขามีอะไรบ้างนอกจากนั้นไม่ผิดหรอกนะ